ช็อกสาวหล่อป่วยซึมเศร้าจบชีวิตตัวเองหลังโดนนางเอกรุ่นใหญ่เท วงการบันเทิงมีข่าวเมาท์เด็ดๆแซ่บๆมาให้เผยกันอีกแล้วจ้า โดยล่าสุดการเผ็ดมันบันเทิงอันคัทช่อง 8 ได้เปิดประเด็นนางเอกรุ่นใหญ่กับสาวหล่อคนหนึ่ง โดยแอนนาเล่าว่ามีสาวหล่อป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองหลังโดนนางเอกรุ่นใหญ่เทเรื่องนี้เกิดขึ้นสลดขึ้นได้นับเดือนแล้ว เรื่องนี้ทางครอบครัวของสาวหล่อทราบกันดีถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ซึ่งรักครั้งนี้สาวหล่อนั้นและทุ่มเท รักให้กับนางเอกรุ่นใหญ่ แต่นานเข้าวันก็มีปัญหาปากเสียงกันจนถึงขั้นโดนบอกเลิก และสุดท้ายตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง และสำหรับนางเอกรุ่นใหญ่คนนี้ถือว่าถ้าพูดชื่อทุกคนรู้จักกันหมดเพราะดังมากในยุคยุคหนึ่ง นางเอกรุ่นใหญ่คบสาวหล่อสองคน เป็นคนหนึ่งเป็นแฟน คนหนึ่งเป็นกิ๊ก นางเอกเคยพูดกับสาวหล่อเป็นกิ๊กคนนี้ว่าต่อให้เธอไปพูดให้ใครฟัง ก็ไม่มีคนเชื่อ เพราะภาพลักษณ์ของฉันในวงการมันดีเหลือเกิน